สวัสดีค่ะพี่น้อง ค่ะ สำหรับมื้อนี้ยายนงค์กะมาไฮ่มานาอีกแล้วค่ะ มายามเบิ่งข้าวค่ะพี่น้อง ข้าวนาปรังนะคะ เบิ่งค่ะพี่น้อง ย่างเลาะเบิ่งข้าว เลาะท่งเลาะท่า เลาะไฮ่เลาะนาก่อนค่ะพี่น้อง มาเบิ่งข้าวว่ามันสิแห้งส่ำใดเนาะจ้ะเนาะ เป็นตาได้ใส่ปุ๋ยหว่านปุ๋ยไป นี่ล่ะค่ะ ก็แห้ง แห้งอยู่ค่ะพี่น้อง นะ เนี่ยค่ะ แห้งคอลอแล้วล่ะ <laughs> เดี๋ยวก็สิอีกประมาณ 2-3 มื้อสิได้มาใส่น้ำใส่ปุ๋ยเนาะค่ะเนาะ เอาน้ำใส่แล้วก็หว่านปุ๋ยค่ะพี่น้อง ข้าวนาปรังข่อยเนาะค่ะเนาะ <laughs> พาพี่น้องมาเลาะท่งเลาะท่าอีกแล้วค่ะ มาเบิ่งข้าวนาปรัง กำลังสิงามเนาะค่ะเนาะ เพิ่งได้ประมาณสักคืบหนึ่งกับบ่ถึงคืบนี่ล่ะ ประมาณคืบหนึ่งนี่ล่ะเนาะค่ะเนาะ นี่ต้นส่ำนี่ล่ะค่ะนี่ นี่ แตกเขิบแล้วค่ะพี่น้อง ข้าวข่อยแตกเขิบแล้ว นี่นะคะ โอ้ สั้นกว่าคืบอยู่ดอกค่ะพี่น้อง ประมาณฝ่ามือหนึ่งนี่ นี่เนาะค่ะเนาะ นี่ ได้ส่ำนี่ อายุงานก็ได้ วันนี้วันที่ โอ้ ได้ 11 12 มื้อนี่ละค่ะนี่ 12 วันแล้วค่ะพี่น้อง ข้าวแตกเขิบแล้วค่ะ เดี๋ยวประมาณสักวันสองวัน วันเสาร์อาทิตย์นี่สิได้มาใส่น้ำใส่ปุ๋ยเนาะค่ะพี่น้อง เอาน้ำใส่หว่านปุ๋ยค่ะ ดินแห้งแตกเขิบแล้วนะคะ สำหรับท่งนี่เป็นของข้างเคียงเนาะค่ะเนาะ เป็นของญาติพี่น้องนี่ ท่งนี่ เพิ่นใส่น้ำมื้อวานนี่ นี่เพิ่งสิใส่น้ำมื้อวานนี่ ของเพิ่นกะกำลังงามอยู่ค่ะ แต่ของยายนงถี่โพดเนาะค่ะเนาะ พุ้น ของเพิ่นบ่ถี่ ของข่อยถี่ถี่เด้ค่ะ พุ้น ถี่ปานว่าตะกร้าโลด แต่ก็บ่เป็นหยังดอกเนาะค่ะ ข้าวนาปรังก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้อง ค่ะ พามาชมไฮ่ชมนา ชมเอาบรรยากาศค่ะ ตอนสายจักหน่อยค่ะ ช่วงนี้ก็ 9 โมงเช้าค่ะพี่น้อง มาเดินเอาบรรยากาศชมทุ่งนา ข้าวนาปรัง ปีนี้ข่อยเฮ็ดข้าวนาปรังเด้อค่ะพี่น้อง บ่รู้สิหลุบหรือสิได้กำไรหรือสิขาดทุนเนาะค่ะเนาะ ลองเฮ็ดเบิ่งเนาะค่ะเนาะ โอ้ย แห้งทุกงานเลยค่ะพี่น้อง งานนี้ก็แห้งคือกันนี่ นี่ ไปเบิ่งงานล่างพุ้นก่อน สิแห้งบ่เนาะค่ะเนาะ พุ้นนะคะ ป๊าด นกอีหยังพุ้นนะคะ นกเจ้าคอยาวสาบลาบอยู่พุ้น นำมากินบักหอยเชอรี่บ่พุ้นนะ นกเจ้าคอยาวมากินบักหอย โอ้ย บักพร้าวข่อยโลนบ่น้อเนาะ พร้าวสองต้นนี่โลนบ่น้อ อุ้ย แห้งอีกแล้วค่ะพี่น้อง สิได้มาเอาน้ำใส่คือว่านั่นล่ะค่ะ แห้งทุกงานเลยค่ะ งานนี้ก็แห้งเหมือนกัน แห้งแตกเขิบแล้วจ้ะพี่น้อง แห้งแตกเขิบหมดแล้วค่ะ ดินแตกเขิบแล้ว จำเป็นต้องใส่น้ำใส่ปุ๋ยแล้วค่ะพี่น้อง นี่นะคะ 12 วัน อายุ โอ้ย อายุข้าวนาปรังได้หว่านไปได้ 12 วันแล้วค่ะพี่น้อง อ้าว สวนกล้วยเนาะ ฝนบ่ตกก็บ่งามเนาะค่ะเนาะ ฝนบ่ตกเลยบ่งาม บักพร้าว พุ้นนะคะ บักพร้าว พุ้น พร้าวเขาบ่โลนจักหน่วยบ่ บ่โลน เบิ่งต้นนี่มีโลนบ่ค่ะ เถียงนาน้อย เถียงนาฮ้าง เถียงนาก็ฮ้างแล้ว บ่ได้มาอยู่ แค่มาพัก <laughs> อู้ ก็ไปเบิ่งบัก เขาป่ากล้วย หาเบิ่งบักพร้าว โอ้ บักพร้าวโลนอยู่ค่ะ หลายพุ้นน่ะ โลนเต็มดินอยู่พุ้นพี่น้อง พุ้นน่ะค่ะ พร้าวแห้งไหม โลน มีหน่วยดีบ่น้อ บัดทีนี้แม่นแห้ง โอ้ย สงสัยบักพร้าวบ่ดีแล้วค่ะพี่น้อง ที่มันโลนเนี่ย ปกติมันโลนหลายๆ เลยค่ะต้นนี้ ไม่มีเลยค่ะ มีแต่หน่วยไม่ดี อ่ะ ไปเบิ่งข้าวต่อค่ะพี่น้อง โอ้ หน่วยนี่ดีบ่เนาะนี่ โอ้ มีแต่บักพร้าวเสียค่ะพี่น้อง พร้าวแห้ง บ่ได้จักหน่วยจ้ะ กล้วยกะอัน ฝนบ่ตกเลยบ่งามค่ะ นะพี่น้อง พุ้น พุ้นล่ะค่ะ สุดพุ้นล่ะค่ะ ต้นไม้พุ้น พุ้น อีกสองงานใหญ่ๆ พุ้น สุดต้นไม้พุ้นล่ะค่ะ ที่ยายนงเฮ็ดนาปรังเนาะค่ะเนาะ ทั้งหมดไอ้นานี่ นาโคก นาดงนี่ก็ประมาณ 7 ไร่ค่ะพี่น้อง 7 ไร่นะคะ ข้างล่างนี่ 4 ไร่ แล้วก็ข้างบนนี่ ข้างบนจากนี่ไปอีก 3 ไร่ เป็น 7 ไร่ค่ะพี่น้อง ค่ะ ลงทุนหลายคือกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ นาทามข้อยก็ลงทุนไปแล้วหลายแล้วค่ะพี่น้อง หลายบาทแล้วจ้า นาทามก็เฮ็ดทั้งสองท่งสองนาค่ะพี่น้อง อันนี้นาดงนาโคกนี่ก็ลงทุนไปหลายบาทแล้ว กว่าสิได้เกี่ยวนี่มันสิได้บ่เนาะพี่น้อง ราคาข้าวคือมาถืกแท้จ้า แห้งขอบคอแล้วนี่ ข้อยก็สิได้มาจ่ายค่าน้ำเนาะจ้ะเนาะ เอาน้ำเข้านา แล้วก็เอาหว่านปุ๋ย จ่ายค่าพนักงานมาหว่านปุ๋ยให้อีกเด้อค่ะพี่น้อง ลงทุนหลายคือกันเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดข้าวนาปรัง หลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดินเนาะค่ะ ชาวนานี่แหละ ชีวิตชาวนาเนาะจ้าพี่น้อง ผู้ใดบ่ฮู้ บ่ได้เป็นชาวนาก็สิบ่ฮู้ว่าลำบากขนาดใดเนาะจ้ะเนาะ กว่าจะได้มาเนาะจ้ะเนาะ จ้า สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งไฮ่เบิ่งนา เบิ่งข้าว มาเบิ่งนาปรังแตกเขิบค่ะพี่น้อง อีก 2-3 มื้อจั่งสิมาใส่น้ำใส่ปุ๋ยเนาะค่ะเนาะ จ้า สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ สิมาพาพี่น้องมาเบิ่งข้าวนาปรังอีกคือเก่าล่ะค่ะ บ่ไปไสค่ะพี่น้อง อยู่แต่ไฮ่แต่นานี่ล่ะ อยู่ไฮ่อยู่นาเหมือนเดิม ยายนงมาเมืองไทยก็ได้เนาะค่ะเนาะ บ่ไปไสมาไส อยู่แต่นานี่เนาะจ้ะเนาะ จ้า ขอบคุณหลายๆ ที่รับชมจ้า อย่าลืมกดติดตาม ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายนงเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้าพี่น้อง ค่ะ สวัสดีจ้า